นะครับเพราะว่าผมไม่จะมาแคร์รายการดังทางทีวีอะไรไม่สนใจแล้วครับ นะเพราะว่าผมอยู่กับโซเชียลอยู่บนมือถือ นะครับ และสามารถพูดได้เต็มที่ไม่ต้องไปเกรงใจสปอนเซอร์ไม่ต้องมาสร้างเรตติ้ง นะดราม่าเหมือนคนวงการบันเทิงเนี่ย นะเหมือนกับเนี่ยรายการอะไรนินทาประเทศไทยนั้นน้าเน็กเป็นไงเละเทะ แรกๆก็ดูดีแล้วโอ้โหดูมีสาระ น้าเน็กสอนน้อง นะครับสอนคนนั้นสอนคนนี้ทำไปทำมาตอนนี้กลายเป็นอะไร นะโดนประชาชนเขาสอน นะจัดรายการอะไรต่างๆเนี่ยไปบูลลี่เขาบ้างไปอะไรต่างๆบ้าง นะไปเอาคอมเมนต์ต่างๆที่เขาด่าทิดไพรวัลย์ นะมานั่งอ่านก็เหมือนด่าเขาต่อหน้าทั้งๆที่เชิญเขามาร่วมรายการ นะครับแค่นั้นยังไม่พอ นะมาทำคอนเทนต์ให้ทิดไพรวัลย์ก็เสียหน้า ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ว่าหลังจากตอบคำถามที่โดนด่าเขาก็จะลุกออกจาก รายการแต่กลับไป แสดงออก ไปทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าทิดไพรวัลย์นี่แม่งไม่มีมารยาทเลยอยู่ดีๆก็ลุกออกจากรายการ ทำให้รายการก็เสียไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งๆที่ความจริงมันไม่ใช่ แบบนี้ก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นการโกหกประชาชนเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นี่คือคน วงการบันเทิง นะออกมาขอโทษก็ออกมาขอโทษแบบเหน็บแนม ขอโทษก็แล้วกันนะเหมือนกับพลเอกประยุทธ์ ขอโทษก็แล้วกันอะไรเงี้ยไม่ได้จริงใจอ่ะ มันคนในวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้ถูกตั้งคำถามว่ามันน่าเชื่อถือได้ไหมสังคมได้ประโยชน์อะไรกับคนในวงการบันเทิง อะไรอะไรมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการแสดงไปหมด นะเอาคอมเมนต์มาแล้วก็มานั่งถาม นะนั่งด่าเขาพูดง่าย นะครับแล้วเสร็จแล้วยังไม่พอครับทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอับอาย นะ ทิดไพรวัลย์นี่อับอายเลยอ่ะ นะครับเหมือนกับเป็นคนไม่มีมารยาทนั่งเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่แล้วก็ลุกไปทั้งๆที่ความจริงตกลงกันแล้ว นะน้าเน็กเนี่ยเป็นคนทำคอนเทนต์เอง เดี๋ยวคุณมาตอบคำถามนะที่คุณโดนด่าเนี่ยประชาชนก็ด่าคุณน่ะพอตอบคำถามเสร็จแล้วคุณก็เดินออกไป แต่คุณดันกลับไปพูดในทำนองว่าเฮ้ย ทิดไพรวัลย์ทำไมคุณเดินออกไปผมไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะเป็นพิธีกรมา 30-40 ปีอะไรก็แล้วแต่คุณคุณทำแบบนี้มันก็เป็นการทำลายคน ใช่หรือไม่ สุดท้ายสังคมก็ด่าคุณคุณก็ต้องออกมาไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองแล้วก็ขอโทษเป็นครั้งที่สองมันทำให้เห็นว่าวงการบันเทิงเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้ไหมมันดราม่าไปทุกเรื่องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อให้ เพจของคุณมีคนติดตามมากขึ้นใช่หรือไม่ ทำไมแต่มันทำให้ทิดไพรวัลย์เขาเสียหายคนไปด่าเขาเนี่ยโอ้โหชั่วข้ามคืนน่ะคนติดตามเขาหายไปเท่าไหร่200,000คุณจะรับผิดชอบอะไรเขานอกจากออกมาขอโทษ นะครับ เนี่ยเขาก็ถูกด่าไปแล้วคุณอาศัยว่าหนึ่งคุณมีสื่ออยู่ในมือมีช่องทางมีคนรู้จักมีคนตามคุณตั้ง 4-5 ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่แหละครับนี่ก็คือวิสัยของวงการคนในวงการบันเทิง นะก็ฝากไว้เนี่ยก็เป็นบทเรียนเนี่ยนะออกมาขอโทษเป็นครั้งที่สองนะขอความเห็นใจขอโอกาสอะไรต่างๆนะคุณเล่นไพวันซะเละเลยอ่ะเขาก็เสียเลยอ่ะ นะครับผมก็ไม่ใช่ FC ไพวันหรือ FC ใครนะแต่ว่าผมดูแล้วแบบเนี่ยคนวงการบันเทิงพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคนดังมีพรรคพวกเยอะมีอะไรต่างๆกูอยากจะถามยังไงก็ได้บูลลี่ยังไงก็ได้นะถามแบบด่ามันต่อหน้าเลยก็ได้ไม่ต้องให้เกียรติมัน นะหรือที่ภาษาโซเชียลเขาเรียกว่าเรียกมันมาสับในรายการเลย เรียกมายำ เนี่ยรายการทีวีดังๆเนี่ยก็ดูไว้นะครับพิธีกรทั้งหลายเนี่ยพวกวงการบันเทิงเนี่ยคุณเอาเรตติ้ง คุณก็เรียกคนนั้นคนนี้มาที่มันดูแล้วกระแสลบๆเอามานั่งด่านั่งถามชี้นำไปให้คนเข้ามาด่าเรตติ้งได้ นะแต่คนที่ก็ถูกพาดพิงเขาก็เป็นไงเขาก็เสียหาย บางคดีเขาก็ฟ้องกันฝากไว้เนี่ยพวกนี้พวกคนวงการบันเทิง นะครับ เนี่ยแล้วทิดไพรวัลย์เนี่ยนะเห็นไหม เขาก็แย่ไปเลยอ่ะใครจะรับผิดชอบชีวิตเขา นะครับรายการทนายคลายทุกข์จะไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้ผมไม่ทำ นะครับผมตรงไปตรงมา เนี่ยมีอะไรผมก็พูดไม่สนใจเราก็สงกระแสเลย นะให้ความรู้กับประชาชนอย่างเดียว คอมเมนต์อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องอ่านมันแค่นั้นจบจริงไหมครับ จุกรูนะครับ นะ FC ผมใครรักผมมากก็ไปซื้อเสื้อผมแค่นั้น เสื้อตัวไม่กี่ร้อย ไม่มีแจกฟรีนะผมไม่ใช่เศรษฐี นะครับมีเสื้อคอกลมเสื้อคอปกเสื้อแจ็คเก็ตทนายคลายทุกข์ใครชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ นะแล้วก็มีกระเป๋ากระจูดนะกระเป๋าสำหรับผู้หญิงนะเอามาให้ดูหน่อย นะครับเนี่ย นะทางใต้นะฮะเนี่ยทีมงานก็ทำมาของที่ระลึกนะครับใครอยากซื้อก็โทรไปถาม นะครับแค่นั้นรายการเราให้ความรู้ทุกวันก็ตรงไปตรงมา ไม่ต้องมาดราม่าแล้วนะเข้าใจนะครับ ซื้อ นะครับสบายสบาย ชอบมากรายการทนายเดชาตรงไปตรงมาครับไม่ต้องไปอะไรต่างๆไม่ต้องหิวแสงหิวเสงนะ นะครับจะสู้คดีกันต้องไปสู้ในศาลทุกคดีครับคดีบ้านกกอกคดีอะไรต่างๆ ตัดสินกันในศาลให้ศาลตัดสินไม่ใช่โซเชียลจะตัดสินคดีผู้กำกับโจ้ผิดหรือถูกจะติดคุกหรือไม่อยู่ที่ศาล นะคดีพี่น้องฟ้องกันขับไล่ที่ไม่ได้ขับไล่พ่อนะ อย่าบิดเบือนข่าวสารนะครับฝากทั้งทีวีทั้ง สื่อมวลชนนักกฎหมายที่มีจรรยาบรรณทั้งหลาย นะพี่น้องไล่ขับไล่กันเองนะครับไม่ได้ไล่พ่อนะครับอย่าบิดเบือนครับ นะอย่าทำมาหาแดกบนความเสียหายของผู้อื่น จรรยาบรรณบาปบุญคุณโทษนึกบ้าง นะครับคดีอยู่ในศาลไปสู้กันในศาลไม่ใช่สู้กันในทีวีนะครับ ฝากไว้ คดีต่างๆนะอยู่ในศาลแล้ว นะครับ ทำไมไม่เอาหวยขึ้นบนดินหวยใต้ดินเต็มไปหมดก็ไม่รู้ก็ถามนายกดู นะถามกองสลากศิระไปไหนศิระก็อยู่บ้านมัน นะศิระ นะครับตอนนี้ใครๆก็ซ้ำเติมศิระ นะครับซ้ำเติมพลังประชารัฐ ก็ว่ากันไปคนล้มมันก็ต้องโดนกระทืบซ้ำธรรมดา นะศิระนายนั่งฟังอยู่เนี่ย ในฐานะที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงนายก็ต้องยอมรับกรรม นะศิระเนี่ยฟังอยู่ก็ยอมรับกรรมรับเวรไปก็ตามนั้น นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นผลกรรมผลเวร อดีตชาติหรือชาตินี้ชาติที่แล้วก็ไม่รู้จุกรู้ก็ต้องรับกรรมรับเวรไปนะเพื่อน ก็แค่นั้น นะก็จบไปผมว่าคุณศิระเขาก็ลูกผู้ชายนะครับเขาก็หมดความเป็นสสแพ้เลือกตั้งก็ออกมาประกาศ ยอมรับความพ่ายแพ้ก็เป็นกรรมเป็นเวรไป นะทั้งความกลางความอะไรต่างๆที่ผ่านมาก็ได้รับผลกรรมไปหมดแล้ว นะ การพูดจาอะไรต่างๆ อะไรเขาเรียกตอบโต้กับ พี่เสรีพิสุทธิ์ <laughs> นะก็ได้รับผลกรรมผลเวรกันไปเรียบร้อยแล้วก็โดนขุดโดนอะไรมาจนพ้นจากความเป็นสส ก็ศิระก็ต้องรับเวรรับกรรมไปก็ไม่มีอะไรกันนะ ก็เป็นสสก็ไม่ได้เมียก็แพ้นะแพ้แบบโอ้โหชนิดที่เรียกว่า แพ้แบบหน้าแหกเลยอะได้แค่ 7-8 พันคะแนนเนี่ย มันจบอะกระแสลุงตู่ก็ตกคนไม่เอาแล้ว นะปัญหาเรื่องธรรมนัส นะ ขัดใจลุงตู่จนต้องโดนขับไปตั้งพรรคแพ้เลือกตั้งอะไรต่างๆมันก็จบแล้วแข่งแย่งชิงดีในพรรคจบแล้วผมว่าพลังประชารัฐไปต่อยากนะส่วนตัวนะ ความเห็นส่วนตัวผมว่ายากนะ ส่วนศิระก็ตอนนี้ก็ต้อง ด้านการเมืองในระบบก็จบแล้วเพราะว่าโดนศาลรัฐธรรมนูญจะเล่นไปแล้ว ก็รอดูต่อไปคดีอาญาจะโดนหรือไม่ต่างๆก็ศิระเขาก็จะไปเล่นนอกระบบต่อ เพราะเขามาจากพวก อะไรกปปสถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เคยอยู่กับพุทธอิสระเขาก็จะไปกะเดินนอกระบบไปได้ นะแค่นั้นแหละแต่ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วการเมืองก็จบไปแล้ว นะ ความกลางความอะไรก็ต้องลดลงนะศิระฝากด้วยอย่าไปกลางเยอะอย่าไปแรงต่าง นะแต่ผมเคยถามว่าศิระทำไมคุณกลางจังเขาบอกอะไรเขาบอกไม่ใช่ผมเป็นคนเสียงดัง นะครับก็ว่าไปหูไม่ค่อยดี นะครับ นะก็ว่ากันไปมีคนถามคุณศิระนะ ก็ จบไปแล้วเขาแพ้แล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาแพ้ นะ ซ้ำเติมไปก็ไม่ได้อะไรหรอก นะเขาก็ยอมแพ้แล้วก็ว่ากันไปก็ไปทำอย่างอื่นได้ทำมูลนิธิอะไรศิระมีตังค์ตั้งเยอะมีตั้ง500-600 ล้าน สติปัญญาความรู้อะไรก็มี นะเขาเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายมาก่อนมีประสบการณ์ก็ มีนักกฎหมายตั้งเยอะตั้งแยะอยู่ในทีมเขา ก็เอาไปตั้งมูลนิธิอะไรต่างๆที่ผมคุยนะก็ไปช่วยเหลือประชาชนไปก็ทำในสิ่งที่ดีไป ไม่ได้เป็นสสก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เหลือแต่อดีตชุมชนต่างๆศิระเจนจาคะมันก็เหลือแค่อดีต นะ ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานนะตำนานเนี่ยอยู่ตลอดไปเพราะนั้นก็ คุณงามความดีอะไรที่คุณศิระเคยสร้างไว้กับชาวหลัก